อากาศสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ช่องเฮียซ้งพระนครอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาล้างแค้นไอ้ไมดัสกันนิดนึงสำหรับคลิปที่แล้วที่เฮียบอกว่าจะมาล้างแค้นมันนะครับ พอคลิปที่แล้วที่เฮียเล่นไปนะครับผมก็คือว่าเกมมันไม่เข้านะเกมมันไม่เข้าเราก็เลยแบบว่าขอหยุดแค่นั้นดีกว่าจะเสียมากไปกว่านั้นนะเพื่อนนะวันนี้ก็มีทุนเยอะนิดนึงมีทุนอยู่มา 49,043 เมล็ดนะเพื่อนนะใส่ไปที่อัตรา100 เมล็ดกันเลยดีกว่านะครับ ไปค้นหาเทคนิคมานะเพื่อนนั้นมันต้องกดเทอร์โบนะเพื่อนนะกดเปิดเทอร์โบนะครับผมแล้วเราก็กดค้างๆไว้เลยนะเพื่อนนะกระหน่ำมันเข้าไปครับผมเพราะว่าเกมนี้ไม่มีการซื้อ free spin นะเพื่อนนะถ้าเราได้ตัว Y มา3ตัวแบบนี้นะเพื่อนนะจะกลายเป็นคูณ3ทันทีนะครับผมแล้วมันก็จะค้างไว้ตรงข้างบนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่ combo ต่อไปมันก็จะหายไปนะเพื่อนนะบางคนอาจจะเข้าใจแล้วก็บางคนอาจไม่เข้าใจเฮียก็ขออธิบายอีกนิดนึงนะ สวย สวย combo ได้เรื่อยๆไอ้ยันเคคูณหนึ่งยังไงยังได้แค่คูณหนึ่งเหมือนเดิมอีสบัตสวยครับผมมึงวางมาแบบนี้ยังไงครับผมคูณ6นะแน่นอนนะดอกนี้ต่อไปผม1,050นะเพื่อน scatter จะมาอีกตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะอีสบัตนะอย่าเยอะผมเป็นหัวคูณ9ไป45โอ้โหถือว่าน้อยไปนิดนึงนะเพื่อนนะ อย่าเรียกว่าหัวไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับรอบเมื่อกี้นี้นะเราได้มา1,095เมล็ดนะดอกนี้ก็ถือว่าสวยสุดงดงามยัดเยียดหัวโอ้โหไอ้สะบัดลอยมาแบบต่อเนื่องแบบนี้คูณ8เข้าไป800ดิเหี้ยเค 1,925ผมสำหรับดอกนี้นะ ใครที่แบบว่าเห็นเฮียแบบว่ามันโดนตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็คือว่าเฮียกดค้างไว้เลยนะเพื่อนนะ3,900พอดีนะผมสำหรับรอบนี้นะผมแตกแบบเงินรางวัล mega win ก็มานะเพื่อนนะ3,900นะครับผม สวยครับผม15 บาทอีสบัต แล้วก็30ไปเลย มาคูณแบบนี้ยังไง โอ้โห960ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ตัววายมาต่อเนื่องราชินีหรือยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนนะก็มาอีก75 1,395โอเค ถ้าไม่ได้ตัว Y นะเพื่อนนะการ combo ของมันก็จะแบบว่าเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดได้ตัว Y ตัวคูณขึ้นมาเมื่อไหร่นะเพื่อนนะยังไงเราก็มีเสียแน่นอนสำหรับดอกนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับผม400คูณ5เข้าไป2,000เดี๋ยวไอ้เหี้ยตะเครางวัลก็โตรอบที่2ก็มานะอีสบัดได้บนหัวนิดนึงปักเขาให้2,000เมล็ดนะเพื่อนนะ รู้สึกว่าเกมมันกำลังเข้าแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวขอจบตรงนี้เดี๋ยวเราขอแบบว่าเลื่อนอัตรากันนิดนึงนะ เราดูได้นะเพื่อนนะเวลาเกมมันกำลังเข้านะปั่นยังไงมันก็เข้านะแต่สำหรับเกมมันเกลือปั่นยังไงมันก็เกลือนะถ้าเกิดว่าเห็นลักษณะแบบนี้แล้วก็สมควรที่จะเพิ่มอัตราเข้าไปนะเพื่อนนะ450ยาตะเค20เพราะว่าไม่ได้ตัวคูณมันก็ไปแค่20นะเพื่อนนะ โอ้มันเริ่มคืนเหมือนกันนะอีสบัดนะอ้าวบาแล้วไอ้ยาตะเคเอ้าไม่ได้ไอ้สบัดเอ้ยมึงจะมาทำภาษาอะไรวะเนี่ย ไปครับผม3,000 2,320นะเพื่อนสำหรับดอกนี้นะไป ได้อยู่หญิง100 150ยังไม่ได้กำไรที่ปั่นไป200เลยอีสบัดเลย โอเคดอกนี้3,300มานะครูแจกอะไรยะยมหมดอีก700 scatter ไม่เคยจะมาสักทีนะอีสบัดนะมาแค่2ตัวให้กูแบบว่าสยิวกิ้วไปอย่างนั้นนะรอบนี้ก็มา 4,000 เมล็ดนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ถือว่าเกมมันกำลังเข้านะเพื่อนนะ สวยต้องมาดอกนี้อีสบัด อย่าเยอะเป็นผัวไอ้ทีนึงองค์หญิงก็องค์หญิงเถอะไมดัสก็ไมดัสเถอะอีสบัดยังได้อยู่ด้วยไอ้ตะเข้ เอาดีๆ ตับโอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง230แล้วไม่ได้ scatter ด้วยไอ้ตะเข้ สวย กลายเป็นตัววายแล้วได้ต่อเนื่องไหมโอเคได้คูณ2แล้วไปครับผม100ลงทุนไป200ได้100ไอ้ตะเข้เอาดีๆ ก็ถือว่ายังสุดในรุ่นอยู่นะ สวยครับผมแหม่มมาครับผมแหม่มมาครับผมอยู่สมบัติมาคู่สาวผม510 บาทนะเพื่อนนะ คูณ6ดอกนี้ยังไงพระราชายังไม่ได้พระราชานะ โอ้1,560ไป ถือว่าเกมมันกำลังเข้านะเพื่อนนะเดี๋ยวขอเพิ่มอัตรามันอีกหน่อยก็แล้วกันนะ ไป ไม่เคยเล่นขนาดนี้เลยนะเพื่อนนะแต่มองดูแล้วว่าเกมเหมือนกับว่าเกมมันกำลังบั๊กนะเพื่อนนะใครที่เคยเล่นเกมแม่มดของค่าย PP ก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อนนะว่าเวลาเกมมันบั๊กมันเป็นยังไงครับผมมันจะไต่เต็มอัตราของมันนะ เห็นไหมผมมันคอมโบเรื่อยๆแล้วโอ้โหดอกนี้10,000ไอ้เยตาเค ไปคิดตังหน่อยปังเอาให้ครับผม10,000เมล็ดนะเพื่อนนะ20 เท่านะเพราะเราเล่นใส่ที่เบส500นะเพื่อนนะ สวย สวยไอ้เหี้ยเลยยังไงกูโอ้ยไอ้เหี้ยเลย700เมล็ด ยังไม่ได้ฟรีเลยนะแต่เป็นคอมโบเหมือนว่ามันแตกนอกนะเพื่อนนะ ตั้งเขาให้ เดี๋ยวเรามาดูฟรีสปินสักหนึ่งรอบนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะดูว่ามันจะ เข้าให้หรือไม่เข้าจะ100 รอบไปได้ทีมองแล้วว่าเลยไม่เข้า free spin เลยนะ สวยครับ สวย ไปครับ สวย คูณ5อย่าโยกเป็นผัว ขอสัก 80,000 นะ มองดูทรงแล้วมันไม่กระเตื้องไปกว่านี้แล้วนะครับผมมองดูแล้วว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าไม่เข้าอ่ะก็จะ กระลีกระจรกันดีกว่านะครับผมตามหลักสูตรของเฮียส้งไม่มีอะไรมากนะครับผมได้แล้วเราก็ต้องเลิกนะครับผมถ้าไม่เลิกสงสัย ไอ้หวังตายแน่แน่เลยครับผมเพราะอีสบัดมันมองอยู่ข้างหลังแล้วเมื่อไหร่มึงจะเลิกสักทีไปขออีกหน่อยนะจ๊ะ สวย อยากได้ free spin อีกสักหนึ่งรอบนะผมอยากได้ free spin หนึ่งรอบนะจะถึงจะเลิกแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยได้ free spin สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาดูคลิปเฮียจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เราก็สมควรที่จะเลิกนะเพราะว่าเงินมันเริ่มร่อยหรอคืนไปแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสัก10 รอบแล้วกันนะไม่ใช่ว่าเฮียงกนะครับผมเราได้แล้วเราต้องเลิกนะเพื่อนนะเงินทองหายากนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ถือว่าเอาแค่นี้พอแล้วกันนะเพื่อนนะ สวยครับ เอ้า scatter ไม่มานะ สวยไอ้เยตาเก้ คู่ท่าเข้าไปผม ไอ้เยตาเก้แปลว่า750 บาทนะเพื่อนไปต่ออีกนิดเดียว เคมาดอกนี้คูณ3ยังไง 2,200ยังไง ยังไงได้ไหมโอ้โหไม่ต่อเนื่องไอ้เยตาเก้อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วนะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วดีกว่านะ โอเคนะผมขออีกหน่อยนะอีก2ทีขอได้ 80,000โอ้ โลภมากเลยลาภจะหายนะเหลือแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเราจะบรรลัยนะคูณ6ดอกนี้ถือว่าได้แหละมองดูทรงโอ้โหฝั่งนี้ไม่ได้อีสบัด อะไรของมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเท่ มา พอ โอเคนะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคิดตังรอเลยดีกว่านะครับผม 6,700 เมล็ดนะผมวันนี้ก็ได้มาประมาณ 30,000 นิดๆนะผมเพราะว่าสำหรับถูกของเฮียซ่งนะครับผมได้นิดได้หน่อยครับผมแต่วันนี้ก็ได้ถือว่าได้เยอะนะ 30,000 กว่านะสำหรับเฮียนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะเพื่อนนะแต่สำหรับใครที่อยากจะหาวิธีก็ดูที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะเพื่อนนะเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม